ไม่จังขยับเข้ามาดูขณะนี้ต่างคนต่างต่างคนต่างฟันต่างคนต่างกุต่างต่างคนต่างแสงแสงกันอยู่กันน้ำสีแดงเริ่มจะไปแล้วจะแสงหนีอยู่ขณะนี้ดูว่าดูว่าเพชรนำชัยจะไล่มีได้ขยี้ทันหรือไม่ทัน
ถูกน่าจะถูกแล้วนะครับเพราะว่าที่ดาไข่มุกถูกแล้วครับไอ้พรปู่สาถูกแล้ว
รู้สึกจะฉับชน
เราก็บอกผมมันจะป่าเราฟังเกียรติออก ออก มาเลย ออกมาที่เรียบร้อยครับพี่น้องดูที่ว่าร่องน้ำแดงนะครับพรปู่สาครับแต่มาขับมาหนึ่งที่ว่าขับไปบนไม่มีอะไรขยี้กับเพชรนำชัยการตำบลตำบลไทยศรีอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬร่องน้ำปากกระลร่องบนร่องน้ำปากกระลเป็นเรือของกำนันไหลกำนันไหลทำไงกำนันไหลทำไงในเรือในเรือเรือจากมามาลงจะโดนแล้วจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ไม่พ้นไม่จังขยับเข้ามาดูขณะนี้ต่างคนต่างต่างคนต่างฟันต่างคนต่างกุต่างต่างคนต่างแสงแสงกันอยู่กันน้ำสีแดงเริ่มจะไปแล้วจะแสงหนีอยู่ขณะนี้ดูว่าดูว่าเพชรนำชัยจะไล่มีได้ขยี้ทันหรือไม่ทัน
ไล่ขึ้นมาอยู่จะทันหรือไม่ทันเอาเลยไล่กันขึ้นมาอยู่แหมดูเมียดูเมียดูเมียตีกันไปไปพรปู่สาจะหนีรอดไปได้หรือไม่
โอ้โหเพชรนำชัยนะครับโอ้โหน้ำน้ำมันต้องมาได้ลูกหัวเรือต้องเครื่องเครื่องหนีออกมาได้เดียวได้ดิพอปูสาจะตามตีตามตีแต่ขยี้ได้หรือไม่ได้
ปูสาจะสาปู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 สา
กรรมการสุดหล่อไม่รอช้าชัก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 ทองศรีนักบอลครับเพชรนำชัยเพชรนำชัยจากไทยศรีเป็นเรือชนะครับพี่น้องครับ
ตีไข่แตกแล้วนะครับร่องน้ำน้ำเงินครับหนึ่งแล้วนะครับเป็นของทางด้านเพชรนำชัยนะครับจากตำบลไทยศรีนะครับก็ ให้ร่องน้ำเงินนะครับชนะไปครับเที่ยวนี้ครับ
ดูผู้ใหญ่นัดด้วย เดี๋ยวจะวิ่งลงน้ำตรงกลาง